แกฉันแกะได้เว้ย
Just run away with me, darling. Just run away with me, darling.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านกุ้งถังนะคะ สาขาเจเจกรีน สิ่งที่เรามาถึงอันดับแรกก็คือ เขาจะเตรียมถาดแบบนี้มาให้ แล้วก็อุปกรณ์ก็จะมีกันเปื้อนแต่ว่าเป็นแบบพลาสติกนะคะหิวมาก คือตอนนี้ไม่รอแล้ว เรามาดูเมนูกันดีกว่าค่ะ แน่ เอาปูค่ะ แล้วอันนี้ไม่มีปูใส่ข้าวสวยสองโคตรด้วย
We'll get real lost, we'll get real lost again. Just run away with me, darling. We'll get real lost.
มาแล้ว
เดินหายอยู่อ๋อ
โอเค
แค่ล้างมือใช่ไหม
ไม่เพิ่งเข้าห้องน้ำมาด้วยมากินให้ดูนะคะ
อะไรฮะ
ตัวใหญ่มากนี่หน้าเลย
กุ้ง
อุ้ยอุ้ย หล่น สุดเราก็แกะได้ ปลามา กินเข้าไป
อ๋อกุ้งหัวโตนี่เอง ดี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 
Real lost, we'll get real lost again. Just run away with me, darling. We'll get real lost, we'll get real.
อันนี้เป็นชุดที่สองนะ จะพูดอะไรนี่แหละลืม อ๋อเออคน
เคยบ้านหลังเนี้ยที่ก่อนจะมาเช่าเป็นออฟฟิศอะจะมีแบบว่าป้าคนเฝ้าบ้านเขาจ้างคนมาเฝ้าบ้านแก่ตายออฟฟิศเขาอะปุ่มสแกนนิ้วมืออะมันชอบดังเองที่บันทึกสำเร็จค่ะ โอ้โหขนลุกกันทั้งออฟฟิศเลยว่าแบบเออมีเคยมีแบบป้าที่ตายอะไรอย่างเงี้ย
คนกินหมดแล้วนะ เก็บตังค์เดี๋ยววะ ไว้เจอกันที่หน้า บ๊ายบาย
Come get lost with me. Come get lost with me. Come get lost with me. Come get lost with me.